เราเดินไปไหนสง่างาม มีโลโก้บริษัทแซฟ888เดินไปนั่งที่ไหน เรามีที่มาที่ไปของรายได้ เราสามารถแจ้งให้คนในประเทศนี้รู้ได้เลยว่าเราอยู่บริษัทแซฟ888เรามีรายได้แบบนี้แบบนี้ ต่อไปนะครับคนทั้งแผ่นดินจะต้องเข้ามาบริษัทแซฟ88เพราะเราจะมีโครงการผู้สูงอายุ ดีไหมครับ ทำไมถึงผมต้องทำโครงการผู้สูงอายุเพราะว่าก่อนที่ผมจะมาเปิดบริษัทนี้ พอผม สมัยเมื่อ10 กว่าปีก่อนผมป่วยเป็นกระดูกทับเส้น พอผมหาย คนที่รักษาผมเขาไปบวช แล้วผมก็ไปช่วยเขาพ่อแม่บอกว่าบุญคุณต้องทดแทนผมก็ไปดูแลเขาเขาบวชอยู่วัดจอมคีรีชัย นะครับสาธุกับผมสักครั้งนะครับสาธุหลวงพ่อครับเพราะท่านเป็นคนให้ผมมาเปิดท่านก็บอกผมว่าไปช่วยสร้างให้ทุกคนก็มีรายได้เถอะคุณชานนท์เอาความรู้ความสามารถของคุณไปช่วยทุกคนท่านก็บอกผมทุกวันทุกวันจนผมทนไม่ไหว อ่ะ ไปช่วยหน่อยจะทำอะไรดีเขาบอกเครือข่ายบอกไม่เอาเกลียดที่สุดคือเครือข่าย อะไรก็ทำมาหมดแล้ว สมัยอยู่เพชรบุรีเป็นโจร มีตำรวจมาด้วยเมื่อกี้นั่งคุยกับผู้กำกับที่ พิบูลมังสาหาร ผมก็นั่งคุยกับท่านผมก็ไม่กล้าบอกท่านว่าผมเป็นโจร เพราะท่านเป็นผู้กำกับ นะครับ อดีตเป็นโจรครับ แต่เป็นโจรปล้นใจนะครับ ทีนี้ เป็นโจรก็เป็นมาแล้ว ไอ้เครือข่ายมันอะไรกันนักกันหนาใช่ไหมเนี่ย ไปเข้ามาดูหน่อยไม่ได้เลยก็เลยเข้าไปดูครับ ไปดูของผมคือไปซื้อหนังสือเครือข่ายที่11บุ๊ก ไปซื้อมาเยอะมากซื้อมาขี้เกียจอ่าน เพราะอ่านไม่ไหวมันเป็นร้อยๆเล่ม ก็ให้เพื่อนที่เป็นศึกษาจังหวัดบอกว่ามีเด็กคนไหนเสียงดี อ่านหนังสือเพราะช่วยอ่านใส่ซีดีหน่อยก็อ่านมาฟังอยู่6 เดือน ตกผลึก ว่าอาชีพในประเทศไทยทุกอาชีพ ไม่มีอาชีพอะไรที่ทำงานง่ายแล้วได้เงินโดยที่ไม่ต้องลงทุนคือเครือข่ายครับตบมือให้เครือข่าย พอตกผลึกว่าจะทำเครือข่ายภรรยาขอเลิกตบมือให้ภรรยาด้วยครับขอเลิก กว่าจะคุยให้เขายอมรับได้ใช้เวลานานมากบอกเขาว่าน้อง พี่จะไปทำเครือข่ายเนี่ยใช้เวลา 5-6 ปีจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปจะสร้างมูลนิธิเลี้ยงคนชราทั่วประเทศแม่ยายบอกว่าลื้อไปทำเลยตบมือให้คุณแม่ยายด้วย ตอนนี้ท่านไปสวรรค์เรียบร้อยแล้วไม่ได้อยู่โลกมนุษย์แล้วตักบาตรทำบุญให้ท่านทุกวัน นะครับทีนี้เราก็มามองดูว่าเครือข่าย ปีแรกประสบความสำเร็จมากครับ
ขาดทุน
หมดไป35 ล้าน พอเข้าบ้านปุ๊บท่านประธานหญิงบอกเป็นยังไงพี่โบกมือพนี้ด้วยนะประธานหญิง ปีที่สองถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสวยงามครับหมดไปอีก57 ล้านครับ บางคนบอกว่าเดี๋ยวมันก็เลิก พอเข้าบ้านประธานหญิงก็โบกมือให้กำลังใจ เขาถามผมว่าพี่ เรา ต้องใช้เงินเยอะไหมทำเครือข่ายผมก็บอกแกไปชัดเจนนะ เราใช้เท่าที่เราจำเป็นต้องใช้ ผมมือให้ประธานหญิงด้วยครับที่เป็นกำลังใจให้ พอปีที่สามเจอคุณเล็กระพีพัฒน์มาปีที่สามกว่า มาถึงเวลาเขาเรียกว่าสิงเสมอแล้วเจอกัน บริษัทแซฟได้ผ่านร้อนผ่านหนาวบุกน้ำบุกไฟมาอยู่ได้3 ปีกว่าก็เจอคุณเล็ก ระพีพัฒน์มาก็มาทำให้มาเจอพวกเราในวันนี้เขาเรียกว่าบุญเสมอกันแล้วทุกวันนี้ตกตรงนี้ตัวเองก็ได้ ป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับจะต้องประกอบด้วยต้นไม้จำนวนมาก ไม้ใหญ่ต้นเดียวไม่สามารถเป็นป่าได้ ฉะนั้นป่าที่อุดมสมบูรณ์ก็อยู่ในห้องนี้คือพวกเราทุกคนครับ ไม้ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นร่มเงาเวลาฝนตกฟ้าร้องลมแรงไม้ใหญ่ก็คอยบังฝนบังอะไรมันก็เปรียบเสมือนผู้นำระดับสูงจะเป็นคุณเล็กอาจารย์ยุทธพงษ์ชัยอะไรต่ออะไรคุณทันวิจิตรคุณ ชายณัฐกิจคุณณัฐกิจกัดน้อยนะครับคุณชายคุณถนอมหงยนต์หรือว่าคุณวิชิตคุณสยามหลายหลายคนที่ผมพูดมาอาแถมคุณโจรัชดาอีกคนแวบๆอยู่เมื่อกี้ หลายหลายคนเนี่ย คนเหล่านี้ท่านก็คือไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าแต่ละคนมีฤทธิ์มีเดชนะ ถูกไหมคุณเล็กก็ไปอะไรนะ6 วงกลมอาจารย์ยุทธก็ไป1 2 7คุณถนอมไปทางไหนนะ นั่นอยู่นี่ไม่รู้แต่ละคนก็มีฤทธิ์มีเดช ถูกไหมครับเขาก็บอกว่าอย่างนี้สิอย่างนี้สิ ทำแบบนี้สิถูกไหมเราเลือกได้นี่ถูกไหมเราก็ก๊อปปี้ เราอย่าไปคิดเอง แต่ถ้าเป็นผมนะผมเลือกสูตรคุณสนอง เพราะอะไรครับกูไม่เป็นอะไรเลยกูพาคนมาอย่างเดียวตบมือให้คุณสนอง ผมเลือกสูตรนี้เลยนะผมเลือกสูตรนี้เพราะอะไรมันทำง่ายอ่ะถูกไหม คุณถนอมนี่เหมือนผมเลยนะผมไม่ได้ชมนะ ผมเล่าให้ฟังที่หมดเวลายังอัพสยาม อย่างนั้น เชื่อไหมผมไปสร้างโครงการสมัยก่อนที่ปราณบุรีนะ มีอยู่วันหนึ่งคุณนายผมก็เป็นกรรมการบริษัทมหาชนเขาใหญ่มากไอเราไปสร้างหมู่บ้านเล็กๆปราณบุรี ไอเราจะทำยังไงดีวะวันนี้ คุณนายจะไปเยี่ยมโครงการหน่อย จ้างคนให้โทรศัพท์เข้าไปในโครงการ โอ้โห นะ แล้วไม่ใช่จ้างแค่นั้นนะจ้างคนไปจองตึกตัวเองอีกโอ้โห เหมือนคุณสนอจ้างคนขึ้นรถมาฟังวันนี้เลยโอ้โห มัน ถูกไหม อันนี้มันเป็นเรื่องจริงคุณสนอมันเป็นเรื่องจริง ผมใช้สูตรคุณสนอนี่แหละ แต่ผมใช้มาก่อน มาเพื่อนผม มันเปิดร้านขายข้าวแกงที่เพชรบุรีขายไม่ได้เลยผมบอกเฮ้ยไม่ยากเลยเวลามึงรับสมัครพนักงานนะใครไม่มีรถไม่รับ ถ้าใครมีรถรับเช้าเอามาจอดหน้าบริษัทหน้าร้านข้าวแกงเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย โอ้โห รถผ่านไปผ่านมาเฮ้ยทำไมร้านนี้เขาเยอะจังรถของคนล้างจานมั่งร้านรปภมั่งเต็มไปหมดเลยพอรถเริ่มมาจอดไอ้นี่ค่อยๆขยับถอยไปจอดข้างหลังพอรถมาไอ้นี่ค่อยๆถอยไปแล้วไม่ใช่เอาใครนะไม่มีคนเลยนะเรียกลูกน้องมานั่งเป็นแถวไปนั่งบนโต๊ะนั่งเต็มพอเริ่มคนมาเริ่มขยับถอยที่ละโต๊ะละโต๊ะละโต๊ะโอ้โหเดี๋ยวนี้มันขายดีมากเลยตบมือให้เขาด้วยนะครับแบบนั้น เรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องที่แปลกแต่จริงถูกไหมเราเนี่ยตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมไอ้คำว่าตุ้มเตี้ยมเนี่ยมันก็ดีนะเมื่อกี้เห็นไหมมนุษย์เงินหลายล้านผมเดินขึ้นเวทีตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม ตบมือให้โดยคุณเล็กปฏิพัฒน์อินทรา เมื่อวานรับไปหลายล้านจุก วันนี้วันที่เท่าไหร่12รับเงินไปตั้งวันที่11หลายล้านจุกครับจุกเดินจุก เดินจุก จุกเงินจุก แกอยู่ที่ไหนผมก็สงสารแกนะนี่ผมก็บอกคุณเล็กยังไงก็ไปโรงพยาบาลมั้งนะไปตรวจดูเลือดดูลมมั้งได้เดี๋ยวนี้ แกเก่งมากครับต้องยอมรับว่าเราโชคดีที่เรามีผู้นำเรามีขุนพลที่เก่งอยู่ในบริษัทแซฟปีนี้ผมก็ว่าบริษัทแซฟเราเนี่ยเป็นบริษัทที่น่า จะเรียกว่าเขายังไม่ประกาศนะน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยอีกแล้วครับ ความมั่นคงของบริษัทเรานะครับไม่ต้องห่วงครับอย่างที่ MD หรือ MD จริงๆเขาเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับแต่ผมตั้งให้เขาเป็น MD อยู่นะครับ เขาบอกแล้วไงว่า ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่จ่ายโบนัสมีแต่จ่ายก่อนตบมือให้บริษัทด้วย ผมเนี่ยอาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่นนะครับ วันนี้ผมก็คิดนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยผมนอนคิดว่าเอ๊ะนอนคุยอยู่ที่บ้านน่ะ บอกท่านประธานหญิงวันนี้เราจะไปเนี่ยมาอีสานใต้ใช่ไหมอีสานใต้เราจะเอาอะไรไปฝากพี่น้องอีสานใต้ดีเราคิดวันวาเลนไทน์ด้วยถูกไหม ท่านประธานหญิงก็คุยไปคุยมาด้วยนี่เลยบอกเอางี้แล้วกัน เราเลยอยากให้ทุกคนมีรายได้7 ชั้นลึก จะให้ฟรีก็น่าเกลียดถูกไหม7 ชั้นลึก ไอ้ที่เราให้ ไดมอนด์ 5,000 แล้ว วันวานปีนี้วันวาเลนไทน์เดือนนี้ลด 50% แล้วท่านประธานหญิงลด 50 ผมก็เลยบอกว่ามันก็อย่างนั้นอยู่นะจะทำยังไงดีนะก็เลยคุยไปคุยมาก็เลยออกโปรไอ้ตัว 5,000 เนี่ยนะให้ขึ้นเป็นไดมอนด์เลยดีไหม ท่านประธานหญิงเรียกผมว่าไงอยากรู้ไหมเมื่อเช้าผมลุกมาออกจากบ้าน ไปเถอะท่านพ่อมหาจำเริญ ผมอยากให้พี่น้องผมมีรายได้อะผมจะทำยังไงอะถูกไหมถ้ามันเสกคาถาให้รวยเลยผมเสกให้รวยทุกคนไปแล้วดีไหม ถูกไหม เมื่อกี้ก็เดินมาอีก เดินเข้ามาในงาน มีไลน์เข้ามาเต็มไปหมดท่านประธานตกลงไอ้โปเนี่ยมันใช่เฉพาะที่นี่อย่างเดียวใช่ไหมคุยกับคนนั้นกับไอ้นู้นกับฝากคนนู้นซื้อคนนี้ซื้อเอาอย่างนี้ ง่ายๆวันนี้ถึงพรุ่งนี้ให้ไปเลยทั่วประเทศเลยครับ ดีไหม หรือว่าไม่ดี ดีไหนมาดียกมือโอเค เอาไปเลย เมื่อกี้เดินไปข้างนอกอีกแล้ว มีน้องอะไรบ่น อะไรประธาน เนี่ยของมาจะหมดแล้วปิดไปตั้ง200 กว่าโปรแล้ววันนี้เกินคาดเอ้นี่ผมทำความลำบากให้ท่านเหรอ ผมทำความลำบากให้ท่านเหรออะไรอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆเลยผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้นำระดับสูงหลายๆท่านนะครับอันนี้ถือว่าผู้นำระดับสูงเสียสละเลยนะเพราะว่า PV มันไม่เต็มถูกไหมครับผู้นำระดับสูงเขาเห็นถึงความตั้งใจของพวกท่านทุกคน คนอื่นเขาปิดกันสัก 25,000 ท่านปิด 5,000 รีบไหม รีบเอาไปเลยนะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็มาเรื่อง คนอายุ60ไหนใครอยากได้ยินยกมือ พูดถึงคน ไหนใครอายุเกิน60ยกมือ โอเค ใครยังไม่ถึงออกไปเลย <laughs> ผมก็มี การคิดค้นนะครับว่า เครือข่ายอะครับ เรามองดูแล้วว่าเครือข่ายเนี่ยคนที่มีรายได้เยอะอย่างคุณถนอมหงยนต์เนี่ยได้เยอะมากคุณเล็กลพิพัฒน์ก็ได้เยอะหลายคนได้เยอะมากเลยนะครับได้แล้วได้อีกได้แล้วได้อีกแล้วทำไมอะครับคนเหล่านี้ที่ได้แล้วเนี่ย คุณเล็กยังอยู่ไหมผมจะได้นินทาหน่อย กลับไปแล้วนะโอเคดีแล้ว ผมจะได้นินทากันหน่อย คุณเล็กลพีพัฒน์อินทมาศนะครับได้ช่วยผมปรับแผนเปลี่ยนแผนมาจนถึงทุกวันนี้แต่แก ปรับแผนดีไหมดีแต่แกปรับเข้าตัวเอง แกปรับเอาเปรียบบริษัท วันนี้ผมขอฟ้องพี่น้องเราเลยนะ แกได้ตั้งหลาย ที่แกบอกว่า41 ล้านใช่ไหม ไปถามแกแกรักษายอดเดือนเท่าไหร่500เองแกเอาเปรียบบริษัท ถูกไหม ถ้าผมเป็นคุณเล็กนะผมจะรักษาเดือนละ50,000เลยทุกวัน ถูกไหม นี่ไง นี่แหละคือจุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ผมเห็นตรงนี้ไงผมเห็นว่าคุณเล็กแกก็มีรายได้เยอะอยู่แล้วแกก็รักษายอดแค่นี้บริษัทยังจ่ายให้แกอีก ฉะนั้นมันเป็นแผนการตลาดที่เราเขียนมาและคนอื่นออกแบบมา ทีนี้เราก็มาคิดอีกทีว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องเราเนี่ยที่นอนติดเตียงอยู่เนี่ยซื้องา2 กล่องถูกไหมครับแล้วก็500 PV ซื้อกินซื้อใช้เดือนละ500 PV ถูกไหมครับก็คือ 2,500 บาทเราจ่ายไปเลย 6,000 ดีไหม ท่านได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ ดีไหม เลเวลนี้ตอนนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วเสร็จจบเรียบร้อยได้ตามนี้นะครับ แต่จะประกาศใช้เมื่อไหร่ต้องรอเลเวล2และ3วันนี้จะเฉลยนะครับเมื่อคืนก็มีอีกบางคนบอกว่าน้องหนูว่าเขาใช้คำว่าหนูนะหนู64นึกในใจโอ้โหประธานเท่าไหร่วะเนี่ย เขาใช้คำว่าหนูนะหนูเอ้ยเราอายุโอ้ปีนี้อายุ46เองประธาน เขาบอกว่าหนู60 กว่าตอนนี้หนูได้10,000 กว่าแล้วหนูจะได้ 6,000 ไหมเนี่ยตายแล้ว เราต้องหมุนกลับเลยนะถูกไหมไหนใครอายุ60ได้เกิน 6,000 ยกมือในห้องนี้เห็นไหมคุณตนอคุณไม่ได้สิทธิ์นั้นหรอกนะ <laughs> คุณต้องเสียสละนะเหมือนประธานเนี่ยประธานลงในเว็บไซต์นะ จะเอาไอ้ตัว50แบบที่รัฐบาลเขาให้อะจะเอาไอ้50ไปให้ลูกให้หลานมันใช้อะเขาไม่ให้ผมอะ อ้าวทำไมล่ะผมไม่ใช่คนไทยเหรอผมคนไทยนะถูกไหมทำไมไม่ให้ผมใช้สิทธิ์50ผมเอาไปให้ลูกหลานผมก็ได้เขาไม่ให้อะเขาว่าผมรวย เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะเอาแล้วทีนี้ถ้าคนอายุ60มีรายได้หมื่นกว่าคุณจะทำยังไง คุณก็ไม่ได้รับสิทธิ์นี้ถูกไหมครับ ฉะนั้นฟังให้ดี คนที่นอนติดเตียง ไม่ทำมาหากินอะไรเลยทำอะไรไม่ได้เลยเป็นปู่โสมเฝ้าอยู่บ้านนะครับคนเหล่านี้ก็จะได้ตามนั้นนะครับแต่บางคนที่มีรายได้ สมมติว่าท่านได้ 4,000 สิ้นเดือนบริษัทก็จะให้ท่านอีก 2,000 คนไหนที่ได้ 3,000 สิ้นเดือนบริษัทก็จะให้อีก 3,000 เขาเรียกว่าการันตียอด 6,000 ตบมือให้บริษัทด้วย แต่ถ้าคนไหน ที่มีรายได้เกิน 6,000 ท่านก็มาเลเวล 2 เลเวล 2 นี้จะถูกจ่ายให้เดือนละ 12,000 ดีไหมครับตบมือให้เลเวล 2 ด้วย คนไหนที่มาเลเวล 2 แล้วที่อยากจะได้อีกมันจะมีเลเวลที่ 3 18,000 บาทตบให้ตัวเองด้วย ผมคิดว่าในอนาคตอันใกล้นี้เมื่อแผนนี้เขียนสำเร็จผมก็จะยื่นแผนขึ้นไป นะครับแล้วผมก็จะประกาศใช้ได้ดีไหมครับ ฉะนั้นเมื่อมันเสร็จเรียบร้อยแล้วแซฟไม่ใช่ทางเลือกคือทางรอดของพวกเราทุกคนปรบมือให้พวกเราด้วย นี่แหละครับฝังใจมหาชนอย่างแท้จริงอย่างแน่นอนจริงไหมครับ ผมเองผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันมาอย่างไงมันก็ได้มาเรื่อยๆครับทำตรงนู้นบอกตรงนี้แก้ตรงนั้นบางคนก็บอกผมนะว่ามันทำไม่ได้หรอกท่านประธาน ไม่มีบริษัทไหนทำได้ก็เขาไม่เคยคิดไง จริงไหม บริษัทเขาไม่เคยคิดแต่บริษัทผมคิดผมกับท่านประธานหญิงคิด มาถึงทุกวันนี้เปิดบริษัทแซฟมาทุกวันนี้ไม่เคยคิดกำไรขาดทุนเลยครับคิดให้พวกท่านได้ตังค์อย่างเดียวครับ ฉะนั้นมั่นใจนะครับที่จะเติบโตไปกับบริษัทนะครับ วันที่ 20 ที่ได้ผมนัดนะครับว่าที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ครับผมนัดวันที่ 29 30 อาจจะเลื่อนเป็น 28 29 นะครับต้องดูทางผู้ใหญ่อีกทีนะครับอาจจะเป็น 28 ผมคิดว่า ไปแหละครับทุกท่าน ท่านอาจจะโชคดีขับรถป้ายแดงกลับบ้านท่าน โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียว นะครับ แต่ขอเตือนนะครับคนที่ได้รถเนี่ยจะต้องมีใบขับขี่นะครับ <laughs> ถ้าคนไหนไม่มีขับขี่ไม่ให้นะต้องมีใบขับขี่นะถูกไหมครับฉะนั้นบริษัทแซ่88นะครับปีนี้เป็นปีทองของพวกเราทุกคน นะครับไม่ว่าข้างบนข้างล่างสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นเขาบอกผมมาเรียบร้อยแล้วว่าปีนี้เป็นปีทองของบริษัทแซ่88เราจะ รวยทุกคนและก็จะมีรายได้มากผมประกาศไปแล้วว่าปีนี้ยอดหมื่นล้านครับ หมื่นล้านสมาชิกได้เงินไปทั้งหมด 7,200 ล้านครับตบมือให้ตัวเองด้วย นะครับดีไหมครับ ครับ ผมกำลังบอกพวกท่านว่าท่านทำแซ888นะครับทำง่ายอย่างที่ MD บอกว่าธุรกิจแซโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับแซ88มีระบบที่ดีนะครับระบบแซ88มีสินค้าที่ดี นะครับมีทีมงานนะตบมือให้ทีมงานด้วยครับทีมงานที่ดีมี upline ที่เก่งทุกคนที่บริษัทนี้นะครับฉะนั้นผมการันตีได้เลยว่าในฐานะที่ผมทำธุรกิจเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นบริษัทไหนนะครับในประเทศไทยนะครับที่มั่นคงนะครับแล้วก็ทำง่ายใจจริงเหมือนบริษัทแซ่888นะครับ ตอนที่เปิดที่อิมพีเรียลนะครับวันที่19เดือนปีที่แล้วครับท่านเอกอัครราชทูต2ประเทศท่านบอกว่า ท่านไม่เคยไปเปิดงานเครือข่ายเลยในชีวิตท่านไม่เคยรู้จักเครือข่ายเลยรู้จักอย่างเดียวคือ Amway วันนี้ท่านบอกแล้วว่ามาเจอ Amway ประเทศไทยคือบริษัทแซ่888ครับ ปีที่แล้วยอดเราเติบโตมากครับขายไปตั้ง 4-5 พันล้านหมายถึงว่าขายสินค้าไปทั้งหมดนะครับ ไปขนาดนั้นปีนี้หมื่นล้านอย่างแน่นอนครับ ทุกท่านครับ วันที่เราจะไปวันที่28หรือ29เนี่ยครับแค่คุยเล่นๆนะครับคุยไปคุยมาเนี่ยผมว่าคนน่าจะเกิน 5,000 คนนะครับ ฉะนั้นทุกท่านที่เข้าไปมีส่วนร่วมในนี้เราจะมีส่วนร่วมแล้วเราจะรวยไปด้วยกันดีไหมครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีการจับลงรางวัลอีกครับสุดท้ายนี้ผมอยากฝากพี่น้องเราทุกท่านว่าขอให้มั่นใจบริษัทแซ่88นะครับผมเองผมทำจริง ผมไม่ได้ทำเล่นๆนะครับแล้วมันแปลกนะครับยิ่งทำผมยิ่งหนุ่มขึ้นทุกวัน ผมหนุ่มขึ้นเพราะสินค้า ถามว่าถ้าเรามีเงินเนี่ยหลายๆล้านเนี่ยกินไม่ได้มันจะมีความสุขอะไรถูกไหมครับทุกท่านทุกวันนี้ที่เรา เครียดนู่นปวดนี่เหนื่อยนั่น มีปัญหาตรงนี้เพราะอะไรครับเพราะเราเป็นหนี้ ฉะนั้นเราหยุดเป็นหนี้ตั้งแต่นาทีนี้ไป เข้ามาในแซฟเข้ามาศึกษาในแซฟเข้ามาดูในแซฟ ลองทำในแซฟไปสัก3 เดือนเท่านั้นนะครับถ้าท่านยังไม่ได้เงินล้านเลิกนะครับแต่ถ้าท่านได้ตบมือให้ตัวเองด้วยครับ ในเมื่อเราเจอระบบที่ดีเจอสินค้าที่ดีเจอแผนการตลาดที่ดีเจอผู้นำที่ดีเจอทุกอย่างที่ดีหมดแล้วมันมีอะไรที่ไม่ประสบความสำเร็จ ถูกไหมครับเราก็เห็นผู้นำระดับสูงหลายๆคนลองเดินไปสิครับอย่างคุณเล็กเดินหลีกคุณชายเดินหลีกคุณสนอเดินหลีกลองหยิกท่านดูสิเจ็บไหมเขาเจ็บนะแสดงว่าเขาก็เหมือนเราเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ถูกไหมครับผมเองผมไม่เคยคิดว่าผมจะต้องมาเปิดบริษัทนี้แต่เมื่อผมมาเปิดแล้วผมไม่ได้มาแค่เฉพาะตัวผมผมมาด้วยเลือดเนื้อและหัวใจ ในการที่ทำแซฟเต็ม 100% ครับ ฉะนั้นปีนี้เป็นปีทองปีเสือเสือทอง เป็นปีที่พวกเราจะโชติช่วงชัชวาลผมขอให้ ท่านดูนิดเดียวครับว่าถ้าเราบอกว่าเราออกไปเจอฝนตก แล้วเราบอกว่ามันเปียกเราก็อยู่ข้างในเราก็ไม่เปียกถูกไหมครับเราออกไปข้างนอกแดดร้อนแต่เราจำเป็นต้องไปเราก็กางร่มชีวิตคนเราไม่มีอะไรมากกว่านี้ครับ เชื่อผมนะครับถ้าเชื่อใจตัวเราเองเราก็ได้อยู่แค่นี้เราลองเชื่อผู้นำที่เขามีรายได้ เราทำตามเขา ถูกไหมครับ ลองทำตามเขาเชื่อผู้นำทำตามเขาอย่างเดียวเขาให้เราทำอะไรเราก็ดูว่าจริงไหมเราทำแซงทำง่ายไม่มีใครหรอกถ้าบอกว่าเอาตังค์ให้10,000เอาตังค์ให้20,000อย่าไปให้เขา ถ้าบอกซื้อกาแฟกล่องหนึ่งซื้องากล่องหนึ่งซื้ออะไรหน่อยหนึ่งเราซื้อนะครับแล้วกินไปนะครับแล้วเราก็จะได้ตามนั้นถูกไหมครับวิธีการที่ทำให้เรารวยและมหาศาลมาก ก็คือเราต้องเต็มร้อยกับมันไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แท้แต่ ผมเองเนี่ยผมเป็นลูกยิ่งกว่าลูกชาวนาอย่างที่คุณเล็กผมดูแอบดูใน VTR แกนะแกยังสบายกับผมเยอะนะแกยังเป็นพ่อโค้งพ่อค้าแกยังไปขี่มอเตอร์ไซค์ผมไม่เคยนะ ผมทำงานหนักมากแต่ผมผ่านมาได้เรียบร้อยแล้วผมก็มาคิดสูตรพวกนี้ได้ท่านทำตามผมนะครับผลลัพธ์มันออกมาแล้ว นะครับท่านไม่ต้องไปคิดเองอย่าไปทำเองทำเองเหนื่อยถูกไหมครับทำตามผู้นำเชื่อใจผมนะครับ ทำตามผู้นำที่บริษัทส่งมานะครับคนที่มาชวนท่านคนที่มาบอกท่านท่านทำตามเขาไปเถอะแล้วท่านจะประสบความสำเร็จตบมือให้ผู้นำผมอีกสักครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่าบริษัทแซฟ888ก็คือบ้านของขอให้คิดว่าบริษัทแซฟเป็นบ้านของพวกเราทุกคน บ้านหลังนี้คงจะนำพาซึ่งความสำเร็จความร่ำรวยนะครับความมีสุขภาพดีความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผมเองนะครับในฐานะประธานบริหารบริษัทแซฟ888จะยืนเคียงข้างนะครับและดูท่านประสบความสำเร็จ สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้และบูรพาพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์นะครับ และ ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ประสิทธิ์ประสาทพรรักษาตัวผมและ ในโลกมนุษย์นี้รวมทั้งขออาราธนา หลวงพ่อสิทธิ์นะครับที่สวดมนต์ให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับ มาประสิทธิ์ประสาทพรอยู่ตรงนี้ให้พวกเราในสถานที่นี้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยคิดสิ่งใดสมความปรารถนาแล้วคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองขอให้ท่านรวยและสุขภาพดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผู้สร้างธุรกิจด้วยหัวใจประธานกรรมการบริหารชาลงดินพัฒนาพิมพ์ปรบมือให้กับท่านด้วยครับ ครับ วันนี้นะครับสิ่งที่ทำให้เรานะครับตื้นตันใจเพราะท่านอยู่ในหัวใจของเราทุกท่านนะฮะ